iPhone Air อาจเป็นการพยายามที่ล้มเหลว และเป็นรุ่นสุดท้ายของ Apple ที่ไม่สามารถสร้างกระแสแรงได้ ในยุคที่นี้ตลอดจนเป็นความเสียหายในการผลิตและยอดขายที่ไม่เข้าเป้าหมาย ซึ่งทำให้เราเห็นภาพของการปรับปรุงและการปรับเปลี่ยนในกลยุทธ์ของ Apple ที่อาจเป็นการเพิ่มกำลังผลิตสำหรับรุ่น Pro มากขึ้น และลดการผลิตสำหรับรุ่น Air ที่ไม่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคอย่างเต็มที่ แต่เป็นเรื่องน่าสนใจว่าการลดการผลิตนี้อาจเป็นการแก้ไขปัญหาในการผลิต หรือเพียงแค่การปรับปรุง เพื่อสนับสนุนยอดขายของรุ่น Pro ซึ่งมีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างถ้ายอดขายของ iPhone Air ยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ในปีหน้าก็อาจเป็นไปได้ว่า iPhone Air จะเป็นรุ่นแรก และรุ่นสุดท้ายที่เราได้เห็น แม้ว่า iPhone Air จะมีแนวคิดที่ดูดี และน่าสนใจด้วยความบางเบา และพกพาสะดวกแต่ก็ไม่สามารถสร้างยอดขายที่แทบจะถล่มทลายได้เหมือนรุ่น Pro ซึ่งมีความนิยมมากกว่านักวิเคราะห์ Ming-Chi Kuo ได้ระบุว่าการขาดความสนใจใน iPhone Air มีความคล้ายกับกรณีของ iPhone mini และ iPhone Plus ที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถสร้างฐานผู้ใช้ใหญ่ได้ เมื่อพูดถึงความต้องการของผู้ใช้ระดับสูงในตอนนี้ก็ถูกครอบคลุม โดย iPhone Pro และ iPhone รุ่น มาตรฐานอย่างเต็มที่ทำให้ Apple มีความยากที่จะเจาะตลาดใหม่ ด้วยรุ่น Air ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ Apple ต้องปรับกลยุทธ์ในการผลิตและการขาย แม้ว่าการปรับกำลังผลิตนี้จะเป็นเรื่องที่น่าสงสารแต่ก็ไม่สามารถแทรกซ้อนถึงความสำเร็จของ Apple ได้ ซึ่งมีโซ่อุปทานที่มีความยืดหยุ่นมาก สามารถปรับเปลี่ยนกำลังผลิตตามความต้องการของตลาดได้อย่างรวดเร็ว และก็ไม่สามารถตัดสินว่า iPhone Air จะล้มเหลว ได้เลยการปรับกำลังผลิตนี้อาจเป็นการปรับปรุง เพื่อสนับสนุนยอดขายของรุ่น Pro อย่างเพิ่มเติม สำหรับ Apple ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับรายงานนี้ แต่การลดการผลิตที่เป็นอย่างนี้อาจเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าตลาดของ iPhone Air ยังไม่ชัดเจน เท่าที่บริษัทหวังไว้ทำให้เราเห็นว่าการเผชิญความท้าทายในการสร้างตลาดของตนเอง ก็เป็นเรื่องที่สมาร์ทโฟนตระกูล iPhone ต้องเผชิญกันอย่างต่อเนื่อง เรื่องน่าสนใจเพิ่มเติมที่คุณอาจสนใจ สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ สรุปข่าวรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก มกราคม หกหก Ming-Chi Kuo มั่นใจ Apple เปิดตัว iPad MacBook Air ภาควันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กรกฎาคม หกห้า ที่มา Ming-Chi Kuo ผ่าน จี เอส เอ็ม Arena